ยาย คุณยาย ดูหัน ดูหันมา พี่แดงไปทำงานก่อนนะ อ่าแดงบอกไปทำงานก่อนนะ ทำงานก่อน อ่ะบอกปีใหม่ยัง ปีใหม่ทำงานก่อนนะ ดูปีใหม่โอ้เหมือนรับรู้นะคะ คุณยายหันแล้วก็ปีใหม่ชูงวงใส่พี่แดงนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปกาญจนบุรีนะคะ ปางช้างชาลานะคะ ก็ไว้เจอกันค่ะนะคะ ทุกคนถามว่าไปอยู่นานไหม เออตอบไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเกือบสองเดือนนะคะ ก็เช้านี้เตรียมตัวที่จะเดินทางไปกาญจนบุรีกันแล้วนะคะ ที่ปางช้างชาลานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเจมไปดินะคะ ก็ สับปะรดนะคะ แล้วก็จะมีอ้อยนะคะ ดูปีใหม่มองพี่แดนสิ แดนบอกไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ บอกมีการบอกปีใหม่กับคุณยายด้วยนะ <laughs> นะคะ เตรียมตัวที่จะขึ้นรถ ไปกาญจนบุรีกันแล้วค่ะนะคะ คุณยายนี่เรียกรับรู้นะคะ หันมองควับเลย เตรียม ไป ปลายทางกาญจนบุรีครับ ก็ขอบคุณพี่แม่ๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เอ่อ ฝากความห่วงใยนะคะ ถึงพ่อควานนะคะ เราก็พยายามจะเซฟ ให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็ มีประสบการณ์แล้วเนาะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกความห่วงใยนะคะ ก็คือชีวิตเราต้องไปกันต่อนะคะ เจอกันค่ะที่กาญจนบุรีนะคะพ่อควาน เจอกันครับ